สวัสดีจ้า มีหลายตัวค่ะลูกค้าคุกิกลมกล่อมติดขมนิดหน่อยเกี๊ยวโตที่ฟูกาเข้มกลางขมน้อยครับลูกค้าจ๋า ลูกค้าทานเข้มไหม
อันนี้เกียวโตมัทฉะปะคะ
เกียวโตมัทฉะครับ
คุกิจะออกโทนสาหร่ายติดขมนิดหน่อยครับกลิ่นออกสาหร่ายเลยครับลูกค้าติดขมนิดนึง
โอเค
ลูกค้าทานเลยเนาะ
ส่วนเกี๊ยวโตที่ซูกะจะกลิ่นออกแนวมันๆถั่วๆหน่อยขมน้อยฝาดน้อยครับลูกค้าจ๋า
ทานเลยค่ะทานเลย
ได้ครับ
อะไรบ้าง
เอ่อเกี๊ยวโตมัทฉะหวานปกติเอาใส่ขวดนะคะลูกค้า เจ็ดสิบจ้าขอบคุณมากจ้า ไม่หวานมากครับ เกี๊ยวโตจ้าขอบคุณมากจ้าใส่เป็นขวดหวานปกตินะครับไปคู่ครับ
เกียวโตมัทฉะ
เอ่อได้ไปกี่แล้วนะครับ
แล้วใส่ อันนี้เกียวโตมัทฉะ
เกียวโตมัทฉะ
รสชาติเป็นไงข้างล่างเป็นนมสด
เป็นนมสดแล้วก็ชาเขียว
ข้างบน top ด้วยชาเขียว หวานไหม
พี่โอนเรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณมากครับ อร่อย อันนี้เกี๊ยวโตมัทฉะจ้า
อันนั้นก็เกียวโตมัทฉะ แบบใส่ขวด
นี่ใส่ขวดนะครับลูกค้าจ๋า
ลูกค้าต้องค้นก่อนนะครับเพราะว่ามัทฉะอยู่ด้านบนนะลูกค้ามันจะหวานอย่างเดียว ลืมบอกลืมแจ้งนะลูกค้าโทษทีครับ
ได้จ้ามัทฉะส้มนะ ยูกิใส่ขวดนะครับแล้วก็ มัทฉะส้มยูสุโซดาจ้า มัทฉะน้ำส้มครับ ชอบขมก็ต้องเป็นเกียวโตแต่จริงๆแล้วยูจิมัทฉะจะขมกว่าอีกนิดนึงนะครับ
ใช่ใช่สักครู่นะครับพอดีเขาเขาคิวลูกค้าอยู่
ยูจิมัทฉะตัวล่างจะติดขมกว่านิดนึงนะครับแต่เกียวโตเขาจะมีความเข้มหอมกว่านะครับลูกค้า
อะไรโอโตอะไรนะคะ
เกียวโตจะมีความเข้มหอมมันกว่าตัวอุจิมัทฉะครับ
เมื่อกี้เราสั่งเป็นเกียวโตมัทฉะ
ป้าแบ๊กไม่ใส่อะไรเป็นชาเขียวอย่างเดียว
เขาบอกว่าจะเข้มหน่อยเข้มกว่าชิซุโอกะมัทฉะนะคะ
มองหมดแล้ว ต้องนมอย่างเดียว ไม่
ชิซุโอกะจะเข้มข้นหวานมันหน่อย
ยูจิ
ถ้ายูจินี้จะเข้มหน่อย
ยูจิ อันนี้ค่ะหกสิบ
อันนี้อะไรอะคะ
เอ่อ ไอ้มัทฉะ with orange juice ครับลูกค้ามัทฉะน้ำส้มครับ
มัทฉะน้ำส้มไอซ์มัทฉะ
ของลูกค้าครับ
with orange juice
ยูสุโซดาได้แล้วจ้าขอบคุณนะครับ
แล้วอะไร
อ่าอุจิมัทฉะอีกแก้วหนึ่งครับ
อันนี้เมนูอะไรคะ
ยูสุโซดาครับ
ยูสุโซดา
ที่ร้านมีเมนูโซดาด้วยครับคุณพี่จ๋า ขออนุญาตนะคะคุณพี่อ่าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเนาะพี่สแกนคะแนนหรือยัง
ได้นะคะ
เดี๋ยวสแกนคะแนนสะสมก่อน
ยังค่ะแล้วเดี๋ยวไปสแกน
สแกนก่อน นะตรงนี้เลยครับลูกค้าที่รักตรงนี้เลย สะสมครบสิบแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้วนะครับมูลค่าหกสิบบาทนะครับคะแนนไม่หมดอายุนะครับ ขอบคุณมากครับพี่จ๋า
ตัวยูตัวยูจิมัทฉะเขาก็จะไม่ค่อยเขียวไม่ค่อยเขียวเข้มเท่าไหร่ไม่ค่อยเขียวสดเท่าไหร่
อ้าว
ใช่ถ้าเกิดเป็นชาเกรดวิธีการมันสูงแล้วจะเขียวสดแล้วก็ผสมน้ำฝั่ง
แต่อันนี้ผมกว่า
อันนี้มันจะออก ออกโน้ตโทนสาหร่ายครับตัวเนี้ย พี่สั่งเป็นยูจิหรือเปล่า
ยูจิ
นี่ครับตัวนี้นะครับ มันก็จะไม่ได้เขียวแบบสว่างแบบเป็นมรกตครับ
อ๋อ
มันมันเป็นเป็น classic grade ครับเป็นเกรดธรรมดาครับลูกค้าไม่ได้แบบว่าเป็นพรีเมียมเท่าไหร่ แต่ก็ทานได้ครับไม่ไม่ขมเท่าไหร่นะครับ
ถ้าพรีเมียมหน่อยนี่จะเป็นตัว
ก็จะแนะนำเป็นเกียวโตครับลูกค้า
อ๋อ
แพง
นี่ครับติดที่เขาอยากได้ของผมนิดนึงก็เป็นตัวนี้ติดผม
อ๋อ ได้ได้อยู่
เดี๋ยวเขาวหน้ามา
อันนี้อุจิมัทฉะจ้า
ค่ะ ไม่เอาถุง
ได้ครับ
อ่า
นี่ครับลูกค้าจ๋า พี่สแกนสะสมคะแนนด้วยนะครับ
ขายแค่วันเสาร์อาทิตย์เหรอคะ
ที่นี่ขายประจำเสาร์อาทิตย์ครับแล้วก็มีหน้าร้านมีหน้าช็อปอยู่ที่ไปรษณีย์ไทยศูนย์หลักสี่ครับสำนักงานใหญ่ที่นั่นขายจันทร์ถึงศุกร์เลยครับ
อ๋อ จันทร์ถึงศุกร์ที่ไปรษณีย์ไทยศูนย์หลักสี่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ถ้าเสาร์อาทิตย์ที่นี่
ที่นี่ประจำครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่า ก็คือเป็นชาเขียวเนาะ เหมือนชาเขียวลาเต้อย่างนั้นน่ะ
ฝากติดตามเพจได้นะคะ มีเพจนะครับ
ค่ะ มีเพจเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
มีเพจแล้วก็มีไลน์แอดด้วยครับผม
โอเคค่ะ
จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้ม ขอบคุณมากจ้า